สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตถารัสสะสังฆโหนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตชาสันตุทิจักตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉา เอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะ จิตตังยัสสะนะกัมปติโสกังวิริชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาริสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโสทิง คัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิทังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสมังอติตถาคติไนธัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุข้ายังวิราคังอมตังปานีตังยถาจักขาสกยมุนีสมาหิโตนะเทนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิ เตปฏิปตามตังวิไคหารตามุทานิพุติงปุญจมานา อิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนาภิจาวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตัจจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปัจชิตังกายิลาตัทธาโรปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมานุสเวนะมาปารมาปารายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาปปารูปตายมาสมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนวัชเนยถายเมธมากุศลายเมธัมมาสาวชายเมธัมมาวินยูคไรตายเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายทุกขายาสังวัตันติอัตตุเมเหปัจจหยถายะธาตุมเหอัตตนวัชเนยถา อิเมธัมมากุศลายเมธัมมาอนวัจจายเมธัมมาวินยูปัสสัทธา อิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติ อัฏฐตุเมเหอุปัสสัมปัชชาวิหาเรยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกขามาโน ปุญญานิกยิราถสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชรูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกขามาโนโลกามิสังปัจชาเห สันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมาโนปกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโกสุติยาสัพเพสังขาราทุกขติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโกสุติยาสัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโกสุติยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายเมธาวี ตังคันหยาปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปปาตานิวนานิจา อารามโลกเจตยานิมนุสาพยตาจิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจติกัมมังอริยัญจะทังคิกังทุกขุปสมคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติสาธุ